ข้อความจากท่านฮิลาริออน ที่รักทั้งหลาย คุณหลายคนกำลังทุ่มเทชีวิตเพื่อชำระสะสางรูปแบบความคิดและจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์ ซึ่งก็ได้ทำมาระยะหนึ่งแล้วจนกระทั่งถึงบัดนี้ จนทำให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเกือบที่จะอยู่ในสภาวะสมดุลแล้ว เป็นกลางได้แล้ว ดังนั้นความคิดจึงคือเรื่องต่อไปที่คุณจะต้องเฝ้าสังเกตการดู และปรับตั้งค่าใหม่ ซึ่งก็จะมีแต่ตัวของคุณเท่านั้นที่จะสามารถทำเพื่อตัวเองได้ เพราะว่าไม่มีใครสามารถคิดแทนคุณได้ หรือเลือกแทนคุณได้ว่าจะต้องคิดยังไง สถานการณ์ใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันจะมีวิธีการที่คุณสามารถรับรู้ถึงมันได้ มองดูมันได้มากกว่าหนึ่งวิธีการเสมอ ดังนั้นมันจึงมีวิธีการที่คุณจะสามารถตอบสนองต่อมัน จัดการกับมันได้มากกว่าหนึ่งวิธีการเสมอด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ถูกฝังหัวเอาไว้แล้วตลอดชีวิตของเขา ส่วนใหญ่แล้วเขาก็มักจะตอบสนองและโต้ตอบด้วยวิธีการเดิมๆอยู่ วิธีการเดิมๆอยู่ตลอด ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เคยทำให้เขาประสบความสำเร็จมาก่อนเลย นี่คือสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลของเหตุผลที่ว่าทำไมสถานการณ์เดิมๆจึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขาอยู่อีก คุณแต่ละคนกำลังภาคเพียรพยายามที่จะค้นหาความสูงส่งดีงามที่อยู่ภายในตัวของตัวเองให้เจอ กำลังพยายามที่จะทำให้มันปรากฏออกมาสู่ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง คุณกำลังภาคเพียรพยายามที่จะยกระดับพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ในทุกขณะ อยู่ในทุกย่างก้าวของตัวเองที่กำลังเดินไปบนเส้นทางแห่งการเข้าใจตัวเอง การเข้าใจในโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง ที่กำลังเปิดเผยตัวมันเองออกมามากขึ้นเรื่อยๆอยู่นี้ คุณกำลังพยายามที่จะมีความคิดที่ถูกต้องดีงาม เพื่อที่จะได้สามารถเปิดหีบสมบัติแห่งประสบการณ์ของการเดินทางของชีวิตในภพชาตินี้ของตัวเองให้ได้ คุณรู้ว่าตัวเองคือประกายหนึ่งของเปลวเพลิงอันศักดิ์สิทธิ์ คือผู้สร้างร่วมคนหนึ่งของจักรวาลแห่งนี้ คุณรู้ว่าตัวเองมีศักยภาพในการสร้างสรรค์ เป็นการสร้างสรรค์อันยอดเยี่ยมอยู่ในตัวเอง รู้ว่าจิตวิญญาณของตัวเองคือพาหนะอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยนำส่งแรงบันดาลใจจากเบื้องบนมาสู่คุณ คอยนำส่งความตระหนักรู้ที่ตื่นแล้วของพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่ภายในตัวของคุณเองมาสู่คุณด้วย คุณปรารถนาที่จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของวิญญาณที่อยู่ภายในตัวเองให้ได้ จึงทำให้คุณมีความปรารถนา มีแรงบันดาลใจที่จะทำให้ความเป็นไปได้ต่างๆเปิดเผยตัวมันเองออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ไฟแห่งการเปลี่ยนรูปแบบที่อยู่ภายในตัวของคุณเอง และแสงสว่างของคุณกำลังนำพาคุณให้เข้าไปใกล้ความฝันของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งก็คือการทำหน้าที่เป็นประภาคารส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วยนั่นเอง ดังนั้นในขณะที่คุณกำลังมุ่งมั่นยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นี้ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังช่วยยกระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดบนโลกใบนี้ให้สูงขึ้นเรื่อยๆตามไปด้วยในขณะเดียวกัน ภาระหน้าที่นี้จำเป็นจะต้องอาศัยการรู้จักไตร่ตรอง การรู้จักใช้วิจารณญาณ อาศัยความเข้าใจที่ว่า เจตจำนงใดๆก็ตามที่ถูกจดจ่อความคิดลงไป ก็จะไปทำให้สิ่งที่อยู่ในมิติของวิญญาณถูกเนรมิตออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพตามไปด้วย ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถเชื่อมต่อกับวิญญาณเบื้องบนได้แล้ว คุณก็จะเริ่มรับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ ถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่มีพร้อมอยู่แล้วสำหรับคุณตลอดเวลาได้ และคุณก็จะรับรู้ถึงความสวยสดงดงามที่มีอยู่ในทุกๆชีวิตได้ แล้วประสบการณ์ชีวิตในแต่ละวันของคุณก็จะเริ่มต้นดื่มด่ำกับความสวยสดงดงามเหล่านั้น คุณจะรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์นี้สามารถเข้าถึงได้โดยการคล้อยตามจังหวะการหลั่งไหลของพลังงานของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ แล้วยินยอมให้ความเลิศเลอบังเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่มีความหมายสำหรับทุกผู้ทุกนามจริงๆ จงเคารพในความดีงามสูงสุดของตัวเองที่เกี่ยวกับศักยภาพด้านจิตวิญญาณ จงเคารพในความดีงามสูงสุดที่อยู่ในตัวตนทุกคนที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วย จงส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เป็นไปเพื่อการเจริญงอกงามยิ่งขึ้นของศักยภาพเหล่านี้ด้วย จงทิ้งกิจกรรมอื่นๆที่ไม่เป็นไปเพื่อสิ่งนี้ไปเสีย มีเพียงการรวมพลังกัน การประสานงานกับคนอื่นๆเท่านั้น ที่จะทำให้วิสัยทัศน์ของโลกใหม่ขยายตัวมากขึ้นได้ ดังนั้นจงสำรวจดูว่าจะมีวิธีการไหนบ้างที่คุณจะสามารถให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆได้ เพื่อดึงเอาความคิดสร้างสรรค์และศักยภาพสูงสุดของเขาออกมา ซึ่งด้วยการทำเช่นนี้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังทำให้สนามพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก มีความคิดสร้างสรรค์และมีศักยภาพสูงขึ้นตามไปด้วย จงระมัดระวังในการใช้พลังงานส่วนตัวของตัวเองให้ดี จงอย่าลืมเคารพและให้เกียรติผู้อื่น ที่ให้ความช่วยเหลือคุณและที่อยู่รอบๆตัวของคุณด้วย จงยึดมั่นในคุณธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็จงมีความอ่อนน้อมถ่อมตนบนเส้นทางแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นของตัวเองด้วย เพราะว่าพวกคุณแต่ละคนต่างก็มีเส้นทางเดินเฉพาะเป็นของตัวเองด้วยกันหมดทั้งสิ้น ซึ่งล้วนแล้วแต่จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดของการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นด้วยกันหมดทั้งสิ้น ดังนั้นจึงไม่มีใครเลยที่จะรู้คำตอบทุกๆคำตอบ การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและการเป็นผู้นำนี้จำเป็นจะต้องมีความเมตตากรุณาอยู่ด้วย จำเป็นจะต้องรู้จักใช้วิจารณญาณด้วย คุณจำเป็นจะต้องรับใช้ผู้อื่นโดยปราศจากอัตตาตัวตนด้วย จำเป็นจะต้องรับใช้ด้วยวิสัยทัศน์ที่บริสุทธิ์ด้วย จึงจะสามารถจุดประกายความปรารถนา หมายถึงความปรารถนาด้านจิตวิญญาณนะคะ จากผู้แปล ความปรารถนาที่ลุกไหม้อยู่ภายในหัวใจของคนอื่นๆ ที่อยู่รอบๆตัวของคุณขึ้นมาด้วย คุณจะต้องชำระล้างสนามพลังงานออร่า และจักระทุกๆจักระของตัวเองเป็นประจำทุกวัน คุณจะต้องเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเอง เชื่อมต่อกับทวยเทพ และผู้นำทางทั้งหลายของตัวเอง ที่พระผู้เป็นเจ้าได้มอบหมายมาให้คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่คุณจะได้เชื่อมต่ออยู่กับเบื้องบนอยู่ตลอดเวลาได้ จงฝึกสมาธิหรือวิปัสสนา หรือฝึกการเชื่อมต่อกับมิติที่สูงกว่าเป็นประจำทุกๆวัน เพราะว่ามันคือสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ ที่จะช่วยทำให้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ของคุณมีความกระจ่างชัด มีคุณค่ายิ่งใหญ่ได้ เพราะว่ายิ่งดาวเคราะห์โลกเคลื่อนที่ขึ้นไปสู่ระดับคลื่นความสั่นสะเทือนสูงมากขึ้นเท่าไหร่ วิธีการฝึกเหล่านี้ก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น จนจะขาดเสียไม่ได้ มากขึ้นเท่านั้นด้วย เพราะว่าคุณจะทำให้แต่ละคนคือพลังงานแห่งความรักอันสง่างามของพระผู้เป็นเจ้า ที่กำลังมาสำแดงตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ดังนั้นวิธีการฝึกฝนเหล่านี้ จึงจะสามารถช่วยทำให้คุณคงความเชื่อมต่อกับพระผู้เป็นเจ้าได้อยู่ต่อไป เป็นข้อความจากท่านฮิลาริออนนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์ผู้แปลและแอดมินมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ